สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ orathai Kamonrat ค่ะ มื้อนี้เข้าสวน เข้าสวนมาเก็บบักพริกค่ะ ดอกรุ่นใหม่หลายหลายค่ะ ดอกรุ่นใหม่ออก ถึงมาอัปเดตให้เบิ่งละค่ะ ว่าพริกเรายังเน่าอยู่ไหม ก็เรื่องใกล้โตหน่อยๆ เนาะค่ะ อันนี้ก็ยังถือว่ามีหนอนอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะค่อยๆ จางไปหรือเปล่า เรื่องใกล้โตเด้ค่ะนี่ บ่แม่นเรื่องไกลโตปานใด หลังจากที่ใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะ รดค่ะ รดบริเวณเหง้าเขา เทจากๆ เลย <laughs> เทจากๆ เลย ใส่มาได้ 10 มื้อแล้วล่ะค่ะ 10 มื้อแล้ว หลังจากนั้นเพิ่นก็เหมือนจะ เหมือนจะไปแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ